คน วันนี้จะพามากินของอร่อยอีกแล้วครับทุกคน ของเด็ดเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะไปกินอะไรกันดีครับวันนี้ผม
มาถึงแล้วครับทุกคนนี่ไงครับปังเวอร์เบเกอรี่นะครับผมเขาว่าอร่อยนะครับตามรีวิวมาครับผมนี่เลยครับผมนี่นะครับหลายไส้มากเลยครับเขาบอกว่าไส้จุกๆเลยครับทุกคนนี่ครับโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยครับทุกคนว่าจะกินไส้อะไรดีนะครับผมอื้อหือดูสิครับเรียงรายเต็มไปหมดเลยครับเป็นขนมปังที่ไส้เยอะมากครับทุกคนเลือกไม่ถูกเลยครับแล้วแต่คนชอบเลยครับผมทุกคนดูสิครับผมอันนี้ก็น่ากินอันนู้นก็น่ากินนะครับผมนี่ครับเขียวๆนี่ครับเขาบอกว่าอร่อยมากครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับผมว่าอร่อยไหมนี่ครับราคายี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองครับ
ได้มาแล้วครับทุกคนนี่ครับผมปังเวอร์นะครับผมนี่ครับ ซื้อสี่ชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะครับผม นี่ครับผม ชิ้นใหญ่ๆไส้จุกๆเดี๋ยวเราไปทานกันเลยครับผมว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่า
มาแล้วครับทุกคนเรามาทานกันเลยครับผมนี่ครับเขาบอกว่าตัวนี้ signature เขาเลยนะครับผมนี่ ของผมเลือกมา สีเขียวน่าจะเป็นใบเตยนะครับผมนี่ ดูไส้ครับทุกคนจุกๆครับไส้จุกๆครับทุกคน ยังไงครับผม นี่ดูครับอืม เยิ้มๆครับเยิ้มๆทุกคน อืม อร่อย อืม เดี๋ยวมาลองกันนี้ครับ ไส้มะพร้าวครับผม อืมอันนี้อร่อยครับอันนี้อร่อย อร่อยมากครับอืม ไส้มะพร้าว เขาโฆษณาว่าไส้เขาจุกๆครับทุกคน เดี๋ยวดูครับ เขาบอกว่าไส้เขาจุกๆไส้เขาจุกๆอือดูครับทุกคนเอากล้องมาดูชัดๆครับอือดูมะพร้าวครับคน เต็มเลยครับอือชิมฮะ อืม อืมละมุน หวาน หอม อืมอร่อยครับทุกคน อืม ราคาไม่แพงครับทุกคน อืม ชิ้นละยี่สิบห้าบาทครับทุกคน ซื้อสี่ชิ้นแถมหนึ่งชิ้นครับทุกคน โอเคครับทุกคน ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ